สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์คุณครูมาเก็บคะแนนค่ะ เอาคะแนนมาแจก สาม คะแนนแรกนะคะ ให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัด หก ข้อ ข้อละครึ่งคะแนน และอีก สอง คะแนนนะคะ นักเรียนเก็บจากการส่งงานครบ หมายความว่าตั้งแต่ชั่วโมงที่หนึ่งถึงชั่วโมงนี้ ถ้านักเรียนส่งทุกงานเอาไปเลยค่ะ สอง คะแนน คุณครูหวังว่านักเรียนจะเก็บครบทั้ง ห้า คะแนนนะคะ ต่อไปเป็นแบบทดสอบเก็บคะแนน สาม คะแนนค่ะ ให้นักเรียนลอกลงสมุดนะคะ แล้วก็กากบาททับ ข้อที่นักเรียนคิดว่าถูกต้องมาเพียงแค่หนึ่งข้อเท่านั้นนะคะ อย่าลืมค่ะ เขียนลงสมุดกขคงเอาให้ครบ ขีดเส้นข้างหน้า ขีดเส้นใต้ ให้ครบให้ดีนะคะ แล้วก็กากบาทข้อที่ถูกมาเพียงแค่หนึ่งข้อค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูบอกแล้วว่ามาแจกคะแนน ฉะนั้นไม่มีอะไรนอกจากนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะทิ้งภาพนิ่งไว้ให้ด้วยนะ ขอให้นักเรียนทำงานอย่างมีความสุข แล้วเจอกันวันจันทร์นะจ๊ะ